มาดูกันต่อค่ะ เรื่องนี้ต้องแสดงความยินดีกับผลงานของคนไทยนะคะ ที่นำสมุนไพรไทยไปสร้างชื่อ
ค่ะ
นั่นก็คือขมิ้นชันพันแดงสยามค่ะ ไปคว้าสี่รางวัลนะคะ ที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำได้ แล้วก็นำไปรักษาโรคข้อเข่าแล้วก็โรคทางเดินอาหารค่ะ วันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมและการประดิษฐ์ไทยได้ให้การต้อนรับดรณัสพลโพวิจิตรที่เดินทางกลับมาจากประเทศโรมาเนียค่ะ ซึ่งท่านไปงานประกวดนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จนคว้ารางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินจากผลงาน Water Soluble Curcuminoid for Anti O C O R Arthritis นะคะมาได้ทั้งสิ้น สี่ รางวัลที่ประเทศโรมาเนีย ถือได้ว่าเป็นการทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติในด้านนวัตกรรม งานวิจัยสมุนไพรไทยที่นำมารักษาโรคได้ จากขมิ้นชันพันแดงสยาม ที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำแล้วก็นำไปรักษานะคะ รักษาได้ทั้งโรคข้อเข่าค่ะ แล้วก็โรคทางเดินอาหาร อย่างเช่นกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็แผลในกระเพาะลำไส้อักเสบ แล้วก็รักษาบำรุงตับด้วยค่ะ